ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทำ ผัดไทยนะคะ หรือว่าผัดก๋วยเตี๋ยวปักใต้นะคะ แม่จินใช้น้ำปรุงสำเร็จนะคะ ที่ปรุงแล้วเรียบร้อยตามชอบใจนะคะ ส่วนผสมก็มีหอมแดง พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ แล้วก็ กะทินะคะ น้ำตาลน้ำปลานะคะ ปรุงรสตามชอบใจตามที่เราชอบนะคะ บางท่านก็อาจจะใส่ถั่วลิสงด้วยนะคะ เครื่องเคียงก็มีแตงกวา ต้นขึ้นช่ายต้นกุ้ยช่ายนะคะหัวปลีนะคะ ถั่วงอก ใส่กุ้งสดด้วยนะคะ อันนี้นะคะนี้เส้นเราใช้เส้นเล็กนะคะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ ค่ะเราก็ ตั้งกระทะเปิดไฟนะคะ ให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำนะคะ น้ำผัดไทยนะคะ ใส่น้ำผัดไทยลงไปหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ จะเอากุ้งนะคะ กุ้งไปคั่วให้สุกก่อนนะคะ กุ้งสดนะคะ อันนี้นะคะ ใส่หมดเลย ใส่หลายตัว อันนี้เราไปคั่วให้สุกก่อน อันนี้เราคั่วกุ้งนะ หรือว่าผัดนะคะ กับน้ำปรุงนะคะ น้ำปรุงที่เราจะไปทำเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือผัดไทยทางใต้นะคะ อันนี้เรา ผัดกุ้งก่อนให้สุกนะคะ นี่กุ้งสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เพราะว่ามันจะไม่หวานนะ ถ้าสุกมากมันจะแข็งไปอันนี้พอแล้ว เอาขึ้นเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำปรุงที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยนี่น้ำปรุงที่เราใช้ ครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ใส่เส้นครึ่งกิโลด้วยเช่นกันนะคะ ใส่เส้นแล้วผัด จนให้เส้นนิ่มนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ผัดไปเรื่อยๆจนให้เส้นนิ่มนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางก็พอนะคะผัดจนให้เส้นนิ่ม ผัดไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำมันแห้งนะคะ พอน้ำใกล้แห้งนี่เราเบาไฟลงนะคะเบาไฟลงใช้ไฟอ่อนนะคะ เส้นมันจะเหนียวนุ่มนะคะ ค่ะอันนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะไฟอ่อนมากๆนะคะ แล้วค่อยผัดไปเรื่อยๆให้น้ำแห้งนะคะ พอน้ำแห้งนี่ เส้นมันจะนุ่มพอดีนะคะอันนี้จะใช้ได้แล้วนะคะเส้นนุ่มเหนียวอร่อยมากนะคะ แค่เอาน้ำปรุงนะคะที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนี่นะคะมาผัด กับเส้นนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะใส่ กุ้งใส่ปลาหมึกใส่อะไรก็ได้ใส่พวก เครื่องเคียงนะคะที่เราจะใส่นะคะ แบบนี้นะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ใช้ได้แล้วเหนียวนุ่มอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะสุกเหนียวนุ่มนะคะวิธีการทำนี่ ตอนที่เราใส่น้ำใหม่ๆนี่เราต้องใช้ไฟปานกลางนะคะพอน้ำเดือดเราใส่เส้นลงไปเนี่ยนะคะ ก็ ผัดจนน้ำขลุกขลิกนะคะแล้วเราก็เบาไฟลงนะคะพอน้ำแห้งนี่เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะไม่นั้นมันจะไหม้ไปก่อนนะคะ จะไม่อร่อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเสิร์ฟได้เลย